มาจ้าพี่น้องกินข้าวค่ะ ตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้ ไข่ทอด ทอดไข่ <laughs> มาเด้อค่ะ แกงหน่อไม้ แกงแต่เมื่อคืนนี่แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี ปั้นได้บ่
เขาเรียกว่าสุก
สุกบ่ บ่สุกแต่ข้างหน้าบ่
มือนะ
มันบ่มีแนวนึ่ง นึ่งหม้อหุงข้าว ปั้นเถอะนะ ปั้นบ่ได้ บ่สุกแต่ข้างหน้า
อ่อนเนาะ
เห็นคนขาวจ้ะ โอ้ ทั้งล่างมาสิ บ่มีผัก กับตำบักหุ่ง กินข้าวปุ้นก่อน จักสิกินข้าวปุ้น จักสิกินข้าวเหนียว <laughs> เด็กน้อยซุมนี้ไปใส่มื้อเนี่ย คำใหญ่ๆ กันนะ
แซ่บอยู่
แซ่บปะ
แซ่บ
มะกอกมันแซ่บ
กรอบมันสด มันกรอบอยู่
นั่งเบิ่งรถไปนำ กินข้าวไปนำ แกงหน่อไม้แซ่บอีหลีเด้พี่น้อง แซ่บคัก บ่ได้กินนำดอกก็สิว่า <laughs> ขี้ตั๋ว เอาละค่ะพี่น้องค่ะ พอแล้ว คำสุดท้าย